สำหรับพิธีกรรมเริ่มขึ้นในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่น ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยคณะสงฆ์ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่าสมทบมหาสังฆทาน หนึ่งหมื่น วัด ที่จะจัดขึ้นในวันคุ้มครองโลก โดยกัลยาณมิตรดอกเตอร์จุฑามาศสุขบันเทิง และกัลยาณมิตรอวิรุธศิริลักษณ์ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายปัจจัยสร้างองค์พระธรรมกายประจำตัว โดยมีกัลยาณมิตรดอกเตอร์สิทธิชัยสุโรจน์ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายกองบุญเครื่องเสียง ปัญจสิกขทิพยสวรรค์ โดยมีกัลยาณมิตรกนกวรรณเชี่ยวพานิชเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา พร้อมทั้งนำทุกท่านปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ทั้งยังได้นำทุกท่านกล่าวคำบูชามาฆฤกษ์ ก่อนที่จะประกอบพิธีจุดโคมมาฆประทีป โดยมีกัลยาณมิตรมณฑาทิพย์โชติยานนท์ เป็นประธานเอกกิตติมศักดิ์นำจุดโคมมาฆประทีป และประธานรองกิตติมศักดิ์ทั้งเก้าคณะ ก็ได้ร่วมกันจุดโคมมาฆประทีป สร้างความสว่างไสวไปทั่วพื้นที่จัดงานค่ะ นอกจากนี้คณะสงฆ์และสาธุชนยังได้ร่วมกันเวียนประทักษิณเนื่องในวันมาฆบูชา เพื่อบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมกันนี้ท่านประธานสงฆ์ได้นำอธิษฐานจิตแผ่เมตตา ให้ทุกคนและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ประสบแต่ความสุขความเจริญ ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรมในกองบุญต่างๆแด่ท่านประธานสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติกันทุกคนค่ะ